อ้าวสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีจ้า
น้องจูนจะทำอะไรคะ
มาดูบา
อ้าวมีปลาอะไรมั่งอ้าวไปดูกันเลย นี่ปลาอะไรลูก น้องจูนปลาอะไร โอ้ หายหมดเลย แล้วพี่เบิ้มไปไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไงดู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 ตามมา ดูได้นะดูดูไม่ดูไม่มา เอ้า จะดูอะไรเสร็จเนี่ย ตอนให้อาหารมันแล้วเนาะ
ออกมาเยอะแยะเลย
ตอนให้ด้วย
โอ้ปลาของใครเนี่ยปลาอะไรลูก ปลาอะไร
อาหารบึ้ง
ปลาอะไรนะ
เดี๋ยวฉันจะให้แล้วครับ
น้องจูนให้อะไร
ให้มันเลย
ให้อาหารปลาเนี่ยว้าวให้มันเลยโอ้เยอะแยะไปหมดเลยสวัสดีครับ
มา
สวัสดีครับน้องจูนน้องจูนทำอะไรครับ
อาทิ โอ้ฉันชินหนู
โอ้ ให้อาหารปลาสวัสดีครับขอบคุณน้องจูนมากครับให้อาหารเยอะแยะเลย
ขอบคุณครับเดี๋ยวจะกินไหมครับ
จะกินไหมครับ
กินครับ
กินแล้วก็โอ้พี่เบิ้มมาแล้วครับ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวมันนู่น
โอ้พี่เบิ้มมาแล้วพี่เบิ้มมาแล้วเอาอาหารให้พี่เบิ้มดิ
โอ้หนูจะบ่มันเนี่ย
โอ้พี่เบิ้มมาไหนพี่เบิ้มไปไหนแล้ว
เอา
พี่เบิ้มหายไปไหน โอ้เยอะแยะเลย
พี่โบเหรอ พี่โบเหรอฮะ
พี่โบไปไหนไม่รู้มีพี่เบิ้ม ไปไหนแล้วพี่เบิ้ม
พี่โบ อ๋อนั่นไหนอันไหนไปไปโอ้ย อะไรน่ะ เอารวมเนี่ย
เยอะแยะเลย
ว้าวฉันมาเพื่อนฉันเลยเนี่ยว้าวบอลนี่มีนะ
มาแล้วมาแล้วพี่เบิ้มมาแล้วดูดิพี่เบิ้ม
มาแล้ว เดี๋ยวนึงไม่เดี๋ยวไปทางแล้วว่าบ่มอ่ะ
พี่เบิ้มไปไหนแล้ว
ดู จะว่ายไปแล้ว มาทางนี้แล้วมันไม่ได้ ไปว่ายไปแล้วว่ายแล้ว
นี่ไงพี่เบิ้มพี่เบิ้มมาแล้ว พี่เบิ้มมาแล้ว
ไอ้ที่เบิ้มครับพี่เบิ้ม
เอาเม็ดใหญ่มาให้มันอ่ะเม็ดใหญ่อยู่ไหน
โอ้ยวันนี้มันจะเป็นบท ให้ที่เบิ้มดัดตันบ้านตัวน้อยเลย
จัดการมาเลย สวัสดีครับผมชื่อเบิ้มครับ
ที่เบิ้มไม่ไหนอ่ะ
ผมชื่อเบิ้มครับผมหากินอยู่แถวสะพานครับ
เอ้าไม่เบิ้มแน่ตัวไหนดังฮะ
เบิ้มคุมครับแต่ตอนนี้พี่เบิ้มคุมไม่ได้ครับมีแก๊งทับทิมสีส้มมาลุมครับ
รู้ไม่ไหน
มาลุมพี่เบิ้มครับพี่เบิ้มตาบวมเลยครับ
เอาที่เบิ้มไล่มันเลย เอา
พี่เบิ้มนี่พี่เบิ้มมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เบิ้มมาแล้ว
ที่เบิ้ม โอ้เดี๋ยว
มาลุยข้าไม่ได้หรอก นี่เป็นถิ่นของเจ้าก็จริงแต่ข้ามีเพื่อนเยอะ ลุมมึงเลย
ต้องวัน ทันเพื่อนทันไว้ด้วย ดันเจ้า เอ้ยจะวิ่งหนีนะวิ่งหนี
โอ้ฉันจะวิ่งหนีแล้วสู้ไม่ไหว มันมีอาวุธมันมีอาวุธไปดีกว่า
วิ่งหนีพา ทันเป็นที่แบบโมโห
พี่เบิ้มโมโหแล้ว พี่เบิ้มไล่เลย อุ้ยไปไหนหมดละ พี่เบิ้มไล่ไปหมดแล้ว เอ้พี่เบิ้มไปไหนลูก
ทันนะจอจริงเลย
หายไปหมดแล้วพี่เบิ้ม พี่เบิ้มไปไหน ครับ
แล้วทันนะตัวอะไรแล้ว
<laughs>
ตัวอะไรแล้ว
ตัวใหญ่ยัง
ตัวอะไรแล้วที่ปาตาทีม
พี่ปลาทับทิม
พี่ตาทีมตัวอะไรหมุนเบิ่มแล้ว
โอ้พี่ปลาทับทิมตัวใหญ่เหมือนพี่เบิ้มแล้ว
ไม่เนาะ เดินด้วยปาตาทีมมันตัวอะไรแล้ว
อะไรเนาะ
ปาตาทีมมันตัวอะไรแล้ววิ่งหนีแล้วว่ะ
อ๋อวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเข้าลาดพร้าวไปเลย
เอ๊ะนี่มันฉันเป็นใบมู่ตัวใด
ไม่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 ฉันไม่เข้าลาดพร้าวฉันอยู่หลักสี่
เฮ้ยน่ามาทำอะไรฉันเนี่ย
ฉันไม่กินอาหาร
โอ้เพื่อทอน
กินไหมอาหาร
ลงไป โอ้ได้หมดเลย
โอ้เยอะแยะเลยเอารีบหนีรีบหนีเลยมันมีอาวุธมันมีอาวุธรีบหนีเลย
โอ้ที่บ้านมีอาวุธเหรอ
พี่เบิ้มมีอาวุธ
ไม่ได้ต้องวิ่งหนีแล้ว
หนีไปลาดพร้าวเลย
เอา แม่ไล่อะไร
เอาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย